ลึกกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับ รายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางการเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยที่มีข่าวว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้น หรือจะเป็นพรรคน้องใหม่อย่างพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นกัน แต่ ในความเคลื่อนไหวเหล่านี้เองมีเรื่องไม่น่าสบายใจเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอีกแล้ว ถ้าผมพูดแค่นี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจว่านี่คือเรื่องอะไร ความไม่สบายใจนั้นเกี่ยวพันกับเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนถ้าเป็นผู้จิตบริสุทธิ์ จะไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองเดือดร้อน ผมกำลังพูดถึง กฎหมายที่เรียกกันว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง